ผม วันนี้เราโชว์กระโปรงยีนนะคะ ใครอยากจะจอยจอยกับหนูได้นะพี่นะ กดไม่เป็นนะ สอนหนูได้ด้วย วันนี้มือใหม่หัดขับ
ข้างหลังนี่มีมีมีทำแบบเพจมีปะ ทำแบบเพจ
ลูกค้าบอกโสภาดมหน่อยกระสอบนี้ก่อนตัดครับผม
มียาเหรออะไรเงี้ย
<laughs> มีเรามีฝ่ายพิสูจน์กลิ่นให้ด้วยนะคะ
Denim skirt ค่ะกระโปรงยีนนะคะ
กระโปรงยีนกับแอดมินคนสวย
ป้ายยู เอสเอ
นี่ลูกค้าถามแอดมินคนไหน อุ้ยแอดมินหลายคนนะ
สามพันเจ็ดร้อยบาท ลูกรีวิวลดเหลือ สามพันห้าร้อยค่ะ
อืมหอมดมให้แล้ว
ได้ยินเสียงใช่ไหมคะพี่ขาใครรับกระโปรงยีนทักข้อความได้เลยนะคะพี่นะ มาดูกันว่าน้อง ยู เอส เอ เป็นไงบ้าง อุ้ยถือแล้วมันช้ำเลยอะราคาก็ไม่รู้ตัวเจ้าไม่เดี๋ยว
ไม่ใส่
ฮะ
ไม่เกี่ยวอะไร
อะไร
เปิดยังอ่ะ
ได้ยินเสียงใช่ไหมต้องลองเข้าไปดูให้หน่อย ได้ยินเสียงปะตัวนี้จะเป็นสั้นปนยาวนะคะพี่
เอาไหนเอาไหน บอลดำเหรอ
อันเททั้งสองอันเลย ทั้งบ้านทุกบ้าน
สั้นบนยาวสีสวยมาก
เททุกบ้าน สวัสดีพี่ๆทุกทุกคนเลยนะคะ พี่จ๋า
โอเคมาแล้ว
อ่า ได้ยินทุกบ้านนะ
บอลฟ้ามาแล้ว
สั้นปนยาวนะคะ ลูกค้าขายดีมาก
น่ารักมาก
มาดูกันว่าออกอะไรบ้างนะ
มาไหม
นี่ไงเนี่ย
โอ้ย อ๋อเขาเขามาเป็นชั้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 น
ตาตะลึงสวย งาน ยู เอส ค่ะ งานดีผ้าใหม่ปนแบรนด์นะคะ
กระสอบพวกนี้ปนแบรนด์อยู่แล้วนะพี่ไม่ต้องห่วงนี่ฝ่ายพิสูจน์กลิ่น
อืมหอม
ละไซส์ปกติเลยค่ะ
มาแล้ว
เขาเรียงเขาเรียงมาเป็นตัวตัวเนาะ
ยูเอสเขาเรียกว่า
สินค้าขายดีค่ะพี่ หนูจะไปไวนิดนึงนะคะ ลูกค้าเพราะว่าขนส่งมารับไปสองรอบแล้วนะ วันนี้ออกไปสองรอบแล้วนะคะ
ประมาณกี่ตัวแม่ร้อยป่ะ
ฮะ
ร้อยตัวป่ะ
นี่เหรอ ประมาณร้อย ร้อยห้าร้อยแปดได้ป่าวะจำไม่ได้แล้วอ่ะเออร้อยเกินร้อยตัวค่ะ
เดี๋ยว ยาวมันมันยาวมาก
ตกตัวละประมาณสามสิบกว่าบาทนะคะ
ประมาณร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบนั่นแหละ
เอาเหรอถ้างั้นก็ต้นทุน
ประมาณร้อยแปดสิบตัว
เดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวให้เด็กนับอีกทีนะคะตกเลย
ถ้าจำไม่ผิด น่าจะจำได้ว่าต้นทุนประมาณยี่สิบนิดๆนะคะลูกค้าแต่เดี๋ยวกระสอบนี้จะนับให้ใหม่เนาะลูกค้าค่ะ ใครรับบอกนะคะ กระโปรงยีนตัวนี้ขายดี เพราะว่าหลายคนถามหาไซส์ใหญ่ ถ้าจะเล่นไซส์ใหญ่เล่นงาน ยู เอส ได้เลย เพราะว่าถ้าเป็นงานญี่ปุ่นหรืองานเอเชียน่ะ ไซส์เขาจะไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ ถ้าลูกค้าอยากขายฐานแบบลูกค้าแบบคน อ้วนได้ด้วยต้องเล่นงานเป็นแบบ ยู เอส อย่างนี้เนาะเพราะว่าจะมีไซส์ใหญ่ให้ลูกค้านะคะเล่นได้
เมื่อเช้ามีพี่คนนึงถามในแชทมานะคะ อยากได้กระโปรงยีนไซส์ใหญ่มาแล้วค่ะ
ต้องเล่นเป็น ยู เอส นะแต่คือน้องเป็นคละไซส์นั่นแหละเพียงแต่มีไซส์ใหญ่ให้เล่นด้วยนะคะ
ตัวโต้
อันนี้งานมาใหม่นะพี่นะไม่เคยเปิดเหมือนกันแต่ก็ขายไปเรื่อยๆเนาะผ้าใหม่นะคะลูกค้าเพิ่งเข้าวันเสาร์ใช่เหรอวะ
ค่ะ
เข้าอืมเพิ่งเข้านะลูกค้าของเพิ่งมานะ
เข้าวันอาทิตย์
เข้าวันไหนหนูลืมไปแล้ว
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อาทิตย์
วันอาทิตย์อ๋อเพิ่งมาพอเข้าปุ๊บร้านหยุดเลยน้องน่ารักมากลูกค้าเป็นเป็นที่นิยมนะคะงานกระโปรงยีนตัวนี้งานปนแบรนด์อยู่แล้วลูกค้า
หยุดวันที่หนึ่งกับวันที่หกอย่างเดียวนะฮะสองวันสองวัน สองหวัง
รีบพืชใครเอาบอกได้เลยนะคะลูกค้า
สองวันนะครับ
น้ำหนักโดยรวมประมาณสี่สิบห้ากิโลค่ะ
ผ้าใหม่มาก เป็นเดนิมนะเพราะฉะนั้นผ้าแบบไม่ได้หนามากนะ
เฮ้ย ไม่นานนะแม่
สวยนะ
สวยซี่ผ้าใหม่ด้วยลูกค้าดูดิ
ไม่ขึ้นเลยอะ อยู่ไม่มากเลย
มาก อืมผ้าใหม่ผ้าดี
แล้วก็ยิง
ตัวนี้ทำโปรให้ลูกค้าค่ะเธอสองใครใครซื้อเยอะเดี๋ยวลดเยอะให้
ต่อเลยต่อเป็นต่อเลยจะดีแล้ว
คือมีลูกค้ามาเก็บไปห้าหกกระสอบ
เอาเหรอเอาใกล้หมดแล้วนะพี่นะ
อ่า
สั้นปนยาวนะคะลูกค้าอุ้ยเนี่ยเพราะปกติถ้าเป็นงานเอเชียเราไซส์ประมาณเท่านี้ถ้าเป็นงานเอเชียเนาะแต่ถ้าเกิดงาน ยู เอส แบบเนี้ยมันจะมีไซส์ใหญ่ให้พี่เล่นจะมีไซส์ใหญ่นะใหญ่ก็มีเลย
กระโปรงยีนเขาใส่ได้ตลอดนะไม่เอา
คือตอนนี้กำลังฮิตแล้วพี่เชื่อหนูถ้าเป็นกระโปรงสั้นอ่ะขายดีด้วย
เนี่ยน่ารัก
อ่า
ใส่กับเสื้อยืดเสื้อสายเดี่ยวเสื้อครอป
เออเสื้อไหมพรมไงแม่ใส่ได้ใส่ได้หมดเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยไซส์ใหญ่มีให้เล่นเห็นไหมคะแล้ว ยู เอส กระสอบป้าย ยู เอส เนี่ยคนเขาพับมาอย่างดีเราจะไปแล้วนะใครอยากดูงานไหนพิมพ์มานะคะเดี๋ยวหนูเปิดให้แต่จะบอกว่าป้ายเนี้ยสะอาดนะพี่งานผ้าสะอาดด้วยงานปนแบรนด์อยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงนะ
แบบนี้เห็นเขาเอาไปขายกันตัวละแปดสิบสองตัวร้อยห้าสิบนะคะ
โอ้
เท่าไหร่คะ
สามห้าค่ะพี่
ลูกทีวีสามพันห้า
ลูกรีวิวสามพันห้า
อุ้ยไม่เอายาว
แซ่บๆบอกเลยว่าแซ่บๆขายดีคนตามหางาน ยู เอส เพราะว่าบางคนหมอตัวใหญ่อะค่ะพี่อยากได้ตัวใหญ่ไปด้วยนะคะถ้าเป็นงานกระสอบเอเชียจะไม่ค่อยมีตัวใหญ่ให้เล่นเนาะเพราะฉะนั้นงาน ยู เอส จะขายดีนิดนึง เพราะว่าพี่ขายคนอ้วนได้ด้วย ก็คือน้องเป็นคลาสไซส์นั่นแหละ มีเล็กใหญ่
นี่น่ารัก
สั้นปนยาวคละกันเลยนะคะคละกันเลย
กูรอนี่หว่า รอแถม
ผ้าไม่หนานะลูกค้า
นี่ วาย ทู เค ก็มาจ้ะแม่
เสื้อขาวมีเข้าไหมคะ
เสื้อขาวน่าจะพรุ่งนี้นะลูกค้าฝากติดตามด้วยนะคะ
กูเลยกูเรียว
พรุ่งนี้มีรายการลงอีกสองร้อยนะคะพี่เราลงให้พี่จุกๆเลย เพราะว่าเราลงเมื่อวันอาทิตย์แล้วเราหยุด วันนี้เราเปิดแล้ว เราขายจะหมดโกดังแล้ว
ใช่
กระโปรงเท่าไหร่คะ
นี่ไปรถสักคันที่สามแล้วนะแม่วันนี้
กระโปรงลูกรีวิวสามพันห้ารถคันที่สามกำลังจะออกนะพี่เอ้ยเราใส่ได้ประมาณกี่โมง
ไป
สามโมง
สามโมงได้เนาะวันนี้
แม่น่ารัก
ออกไปแล้วสองคันนะคะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่โอนยอด
อุ้ยแม่โทษแม่
บอกฉันว่า
แม่น่ารักอะลูกนี้ตัวเนี้ย
เออน่ารักป้าต้องมีอะไรกับฉันแน่
สองละหนึ่งไป
มีใจมีใจอยู่มีใจอยู่มีมี
แน่นอนอ่ะ ต้องมีอะไรแน่ อุ้ยนี่น่ารักลูกค้าด้วยแต่แวตมาก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เออ วาย ทู เค ก็ได้
ปลายห้อยอยู่เลย
เออจะบอกว่าเขาฮับมาอย่างดีนะคะสำหรับรหัสนี้เนาะอ๋อจะวันพระใหญ่ใช่ไหมแม่แม่หาเสื้อขาวกันเยอะเลย ใครรอกระโปรงขาว ใครรอกระโปรงขาวแอบเอาเลยนะแอบพูดอีกแล้ว
ตอนนี้เสื้อขาวหมดสต็อกมาจากมีญี่ปุ่นสองลูก
แอบ spoil อีกแล้วพี่ผมทองมาลูกนึงพี่หักไปยังก็เหลือสอง
ตัวละสอง
แล้วก็เลือกไฟล์บาร์โค้ดด้วยลูกนึงใจเย็นๆเดี๋ยวบาร์โค้ดเขาน้อยใจ
อ๋อ
ที่นิชากรบอกเข้าพรรษา
อ๋อใช่เอาเข้าพรรษาใช่ไหมพี่โอเค ไม่รู้ไม่รู้วันรู้คืนแล้วตอนเนี้ย
น่ารักเอาไปขายง่ายๆตัวละห้าสิบนี่ออกเร็วมากเลยจ้ะแม่อุ้ยมีป้ายห้อยอีกแล้ว
อ่ะกระโปรงยีน ใช่ ขายเสร็จแล้วมามาใหม่พี่มาใหม่มาใหม่ได้เลยจ้ะ
สีแบบอย่างเงี้ยสวย
ยังไงวะเนี่ยสไตล์แบบฟุ้งฟิ้งเหรอ
ชมพู่อารยาเลยจ้ะ
เนาะเป็นแฟชั่นที่แบบว่าบางทีก็เข้าไม่
เขาไม่ถึง
ถึงจริงนะมันเข้าไม่ถึงจริงอะไรวะข้าวอ๋อ
พี่เขาเรียกนะ
พี่เขาดูเรารีวิวเพลินๆเปล่าทักได้ทุกบ้านนะคะลูกค้าอยากดูงานไหนพี่มาเดี๋ยวหนูจะทยอยเปิดให้งานแม่แม่เสื้อสาวอวบกางเกงสี่ห้าส่วนพรุ่งนี้นะงานแม่แม่พรุ่งนี้นะวันนี้คนสวยมาต้องเอางานยากๆให้คนสวยรีวิวก่อนเราจะใช้เขาให้หนักหน่วง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> สวยนะนี่ค่ะคือข้อแตกต่างระหว่างงาน ยู เอส กับญี่ปุ่นใครถามถามหาไซส์ใหญ่กระสอบไซส์ใหญ่กระโปรงไม่มีพี่ต้องหาจากกระสอบ
ไม่
ยู เอส อย่างนี้เอาที่มันจะมีไซส์ใหญ่ให้พี่เล่นได้
บอกเลยกูจะ
จริงก็ไปซื้อกระโปรงยาวมาใส่ได้เหมือนกันนี่นี่ก็จะใส่แล้วขาสั้นนี่ใช่เปล่า
วาตัวเองมันวาเลยนะ นะน้องโม
น่ารักมากเลย
น่ารักใส่กับเสื้อขาวแม่
เออ ใส่ไปทำบุญไหม
ได้นะ
ธรรมะธรรมโมพาม
ไปทำบุญกับ บาร์โฮส
พูดได้เหรอ
พูดได้เหรอวะ
ได้ที่ไหนพี่เดี๋ยวไม่เหมาะสมอีก
ไม่โดนใช่ไหม
ทำไม่เหมาะสมโดน
โอ๊ย
หาแต่เรื่องพี่
เงินไม่หาหาแต่เรื่อง ใครรับลูกนี้บอกนะคะ ลูกค้าจัดส่งวันนี้นะ เราจัดส่งทุกวันค่ะแพ่ เอาเลยได้เลยค่ะแพ่
กระโปรงยีนขายได้ทั้งปีทั้งชาติได้ตลอดกาลนานและสารแม่
นี่ต้องติดกระดุม ตลอดกาลนานเธอ
ไม่มีเอาไม่มีแบบว่าไปแล้วแบบแฟชั่นไปเร็วมาเร็วไม่มีแน่นอนใส่ได้หมด
เออเออ ไอพวกเนี้ยมันอมตะนิรันดร์การใครๆก็ต้องมีมั้ย
ใช่ ถูก
เออ
แบบออกจากบ้านโอ๊ยคิดอะไรไม่ออกอยู่กระโปรงยีนเสื้อยืดมาใส่จบ
ไม่มีได้ เออถูก
ให้แบบมันดูมีอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ที่อะไรไม่ออกก็คือดูเหมือนแต่งตัวได้แล้วกระโปรงยีนกับเสื้อยืดเนาะ
ใช่
แต่งตัวง่ายอยู่นะเห็นไหมพี่ สวยนะ มันเป็นอะไรที่มันคลาสสิกใครๆก็ต้องมี
มา ไอ้มันจะมี
คลาสสิกตลอดกาลนะ
ให้น้องๆไล่ความยาวให้นะคะมันมีทั้งความยาวมากความยาวแบบกลางๆประมาณเข่าแบบสั้นนะคะ
อ้าวเพื่อนไหนอะ
ให้เขาไล่ให้ดูเนาะ
เน็ตไม่ดีพี่
อะไรอะ
นี่น่ารัก
ในกระตุกเหรอกระตุกอยู่นะวะ
อืม นี่กระตูแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไมชอบกระตุกเวลาไอ้นี่ทุกที
บานฟ้าบานฟ้ารุดแล้ว
เธอเชื่อป่ะไม่มีใครใช้ Wi-Fi ใช้ Wi-Fi ส่วนตัวกันหมด
มาดูกันพี่ บานฟ้ารุด
ก็เน็ตก็กล้องไงวงจรปิดไง
ต้องดึงกล้องวงจรปิดออกปะ
อืมใช่ ดึงไม่ได้
ทำไมเป็นอย่างนี้ทุกทีแล้ววะ
ไม่ดัง
ไม่มีใครใช้เลยนะ
กระโปรงยีนสั้นตอนยาวป้าย ยู เอส เอ นะคะนำเข้า ยู เอสค่ะ
ตัวหลังดึงกล้องวงจรปิดออกไปเลยปะ
อืม
เออก็ดีนะพี่
เออ เอาหมดแล้วเหรอ
เรารีวิว
วันหลังดึงกล้องวงจรปิดออกไปเลย แล้วก็เปิดรีวิวเนาะวันศุกร์อะ
พอเปิดไม่ค่อยเปิด
ลูกค้าพรุ่งนี้มีรายการสองร้อยลูกนะคะ ฝากติดตามด้วย
เดี๋ยวเย็นๆมา spoil ป้ายให้นะคะ
ใช่ส่วนวันศุกร์เรามีนัดกันเนาะรายการเซลล์ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวหนูปิดไลฟ์นี้ก่อนเดี๋ยวจะรีวิวงานถัดไปให้นะ
มีแจกร่มในไลฟ์ด้วยนะ
มีแจกร่มลูกค้าจ๋ามีแจกร่มฝากติดตามนะอ้าว ไปก่อนไลฟ์นี้บ้านนู้นไม่ปิดนะปิดปิดสองบ้าน กล้องกล้องกลางค่ะ ตัวนี้ป้าย ยู เอส เอ นะคะลูกค้าสีเข้มๆเลย รับลูกรีวิวได้เลยค่ะพี่พลอยสายขอบคุณค่ะน้องยังแขวนไม่หมดเลยอะ
ผมน่าไม่กี่บาท โอ้โหไฟไม่ทันหรอกอันนี้มันนี่เชื่อเวลา
แขวนไม่ทัน ได้ลูกรีวิวเอาไปเลยค่ะนี่ค่ะสีเข้มๆเลยป้าย ยู เอส เอ เพิ่งลงเมื่อวันอาทิตย์เองนะคะพอลงเสร็จปุ๊บร้านก็หยุดเลยเนาะ แล้วก็เมื่อเช้าไปแล้วสองรอบนะคะพี่ของล้นแล้วเดี๋ยวเนี่ยรอบสุดท้ายเดี๋ยวจะเก็บตกให้อีกวันนี้ไม่เกินบ่ายสามเนาะเพราะว่าน่าจะเป็นพันสามรอบละไม่มีน็อตออกละ ใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะ กล้อง